Let the Right One In เรื่องราวเริ่มต้นในย่านชานเมืองของสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน ในช่วงฤดูหนาวที่หิมะตกหนัก ออกกากำลังเดินอยู่ตามถนนหิมะ พร้อมกับถือมีดสั้น เขาดูเหมือนจะมีความสุขที่ได้อยู่คนเดียวในโลก แต่เขากลับรู้สึกโดดเดี่ยว และมักจะถูกกลั่นแกล้งจากเด็กในโรงเรียน ออกกาพบกับเด็กสาวที่ชื่ออีลี่ ในขณะที่เธอกำลังยืนอยู่ที่ขอบสนามหิมะข้างบ้านของเธอ เขาดูแปลกประหลาดกับท่าทางและการแต่งตัวที่ไม่เหมือนคนอื่นทั่วไป เธอไม่ยอมให้ออกกาแตะต้องตัวเธอ และกล่าวว่าไม่ แต่ทั้งสองก็เริ่มพูดคุยกันและสร้างความสัมพันธ์ที่แปลกแต่ลึกซึ้งขึ้น แม้ว่าอีลี่จะมีท่าทางลึกลับและค่อนข้างเงียบ ในอีกคืนหนึ่งออกกาได้เห็นอีลี่ไปบ้านข้างๆ และได้ยินเสียงบางอย่างที่เหมือนกับเป็นการฆาตกรรม เมื่อกลับมาถามอีลี่ เธอก็แสดงท่าทางแปลกๆ พร้อมกับบอกว่าฉันไม่ใช่คนธรรมดา ซึ่งเป็นการปูพื้นเรื่องราวที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับตัวตนของอีลี่ ที่เป็นแวมไพร์เริ่มมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นในเมือง ในแต่ละครั้งเหยื่อจะถูกฆ่าอย่างทารุณและเลือดถูกดื่มหายไปหมดทุกหยด ทั้งนี้ไม่ว่าใครจะรู้ว่าใครเป็นฆาตกร แต่ออสการ์เริ่มสงสัยอีลี่ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เมื่อเขาเห็นเธอออกจากบ้านในตอนกลางคืน ในคืนหนึ่งออสการ์พบว่าอีลี่โดนทำร้ายจากการที่เธอไม่สามารถทนต่อแสงแดดได้ เธอแสดงความสามารถ